มาเด้อหนีก่อนเด้อเรา
น้องไผ่ครับพี่ผม
เอฟ ซี ถามหาหลายหลายพี่น้อง
เออ ถามหาทั่วประเทศ
โอ้บ่ธรรมดา
เป็นบ่ล่ะ
เห็นบ่
นั่งไล่ไม่แหน่
เอ๊ะ
เห็นหน้าบ่ล่ะเห็นหน้าบ่ล่ะ
มืดบ่ มืดขึ้นบ่เอาหันหาหันหา
มืดบ่
โอ้ย
ทางพี่หันมาทางพี่ลูก
หันหา
อ่ะ
ทำไมหาแสงแสงแสงลูก
อ่ะหันมาทางนี้ฮะ
เป็นแม่ผมหลายๆพี่ไหม
พี่ไหมเอาไปห่มเป็นลูก
ฮะ
เอา
แสงไหม
ตาเบียดนี่คน
เอ๊ะเอาทางพี่ก็ได้มั้ย
หาแสงจะหน่อยไปห่มไปห่มเป็นลูก
ไปพุ่นบ่ ไปพุ่นไปลูกไป
หาแสงจะหน่อยพี่น้อง
กำลังหาแสงครับพี่ผม
มันมืด
สายแสง เออกว้างดีตรงนี้เนาะ
มันมืดมันมืด
อืม
เออแจ้งดีตัวละ
เออ
เออ
โอ้
เออตั้งนี่แค่เนี้ยพี่น้อง
อืม
เออ
จังสีได้ไหม
เออ
มันหันแล้วมันมืดโพด
ตั้งกล้องแล้วตั้งที่แรกมูไปเอาวุ่นเมื่อเนาะ
อ่า
มืดอืดจืดอยู่ไหมว่าหันไหม
อ่าบ่เห็นพี่น้องเนาะ
เออ
เออ
มีโฮมอยู่ก็ให้เขาโฮมได้ไหมล่ะ
แม่น
อืม
ยืนตากแดดดิ
เออ
ที่รอคอย หาวัดทั่วประเทศพี่น้องเอฟซี
รอทั่วประเทศสำหรับน้องไผ่นี่ กล้องไป
แดงแดงออกมาแดงแดงแดง
ตั้งหัวมัน
จี้จี้นี่แม่ลูกนี่แม่
จี้
มาสิมามา
สวัสดีน้องไผ่
สวัสดีน้องไผ่ครับพี่น้องเอฟซีครับสวัสดีน้องไผ่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับอ่า
เอฟ ซี
ก่อนอื่นก็
ปักหลา
เอฟ ซี รอทั่วประเทศ
เออ
สำหรับน้องไผ่ตามไหมเนี่ยตามให้แน่ว่าท่านว่า
อืม
อืม
น้องไผ่ฝันยังว่าท่านว่าโอ้ยไปย่ำไหนบ่ฝันจักเที่ยครับ เอฟ ซี ครับ
บ่ฝันเราก็บ่เว้า
แต่ว่างวดนั่นงวดที่ห้าศูนย์
เออ
มา
ฝันมือสุดท้ายจังซี่ดิ
บ่
ที่
อือ มือห้าศูนย์ก็ได้
โอ้ เออ
แม่นบอกล่ะ อืม
ฝันมื้อสุดท้ายจังซี่ล่ะ
อืม
เออ
ติ
ตอนนั้นฝันว่าเอียงก็ไปว่านแหบ่ลูก ไปว่านแหอยู่น้ำโขง โอ้ได้หยังลูก
อืม
เฮ็ดให้
ได้ไข่
โอ้
บักหลาบ่ดังๆอยู่หน่อยได้อลูกเอฟ
อืม
ซี
อืม
บัดนี้เอาไข่ไปให้ลูก
หอบเมือเรือนครับ
อืม
หัวไข่
อืมหอมมือกัน
เอาได้ไข่ลูกหนึ่งหัวเมื่อเลย
อ่า
ไปเห็นยังแน่ลูกเอาบอกให้ฟังแน่
เมื่อนั้น วันนั้นเป็นจังได๋ก็
ว่านั่นนั่นละกำลังสิเว้าอยู่
อืม
เพิ่นไปว่านแหได้ไข่
โอ้
เอาลาเว้าให้ฟังแน่ตั้งแต่ที่แรกโอ้
ในในฝันวันนั้นเป็นจังไดก็
เออ
ฝันว่า อั่น ย่าง ตื่นตื่นขึ้นมาย่างมา อั่น แต่แต่บ้าน
เออ
บัดนี้ย่างไป ไปพ้อหมู่
เออ
หมู่มันไป ไปอยู่ อั่น น้ำโขง
เออ
หม้อง อั่น สระ
อืม
บัดนี้น้ำโขงมันบก
อืม
บก บัดนี้ปลามันหลาย อันนี้ผมได้ถามหมู่
อืม
เอาสู่พากันมาหยัง
เออ
อืม
เขาเลยว่ามาถามมึงหันตัว
เออ
เขาเลยว่าเขาเลยว่าสิผมเลยว่ามาถามกูหยังเขาเลยว่าเอาสิพากันมาหว่านปลามาหว่านนั่นพากันมาสาปลา
เออ
ครับผม
บักนึงมันพายแห
เออเออเออ
อืม
มันก็เลยยื่นแหให้ผม
เออเออ
มันก็เลยบอกว่ามึงอันบ้านตั้งพีเด้อกับบันบักใน
อืม
บักอีกสามคนนั่นเขาไปอันสาปลา
อืม เออเออเออ
อันนี้บักในมันก็เล่นไปบ้านทั้งพุ่นผมเล่นพากันแยกกันบ้านนะ
เออ
ผมบ้านทั้งพี่มันบ้านทั้งพุ่นนะบัดนี้ผมว่าน
อืม เออ
ว่านไปวันนี้ผมเลยไปงุ้ม
เออเออ
งุ้มผัดพ่อไข่
อืม
ผมจับนะมันเย็น
อืม
มันเย็นครับ
เออเออ
บัดนี้เที่ยมันก็หน่วยน้อยๆอยู่บัดนี้มันขยายขึ้นใหญ่ขึ้น
เออเออ อืม
เป็นไข่หน่วยบักใหญ่
อืม
อืม
โอ
มันคือ้กลมๆคือลูกบอลนี่
อืม
อืมงวดนี้ก็เลยออกห้าศูนย์
ครับ
เออ
อืม
เลยหอบได้เมื่อบ้านเลยบ่ลูก
ออกใจเมื่อบ้านเลยว่าจิ
ครับ
ไปไปเห็นอีหยังอยู่กลางทางล่ะ
ออกใจเมื่อบ้านงวดนั้นมันออกห้าศูนย์อืมวันนี้
คือว่าไปเห็นใบโพดโดนลงมาหอบไข่ไป
หอบค่อยไปไปหอดซื้อหนาเฮียนเนี่ย
เออ
ซื้อหนาเฮียนเบิดเงินใบโพธิ์มันปลิวลงมามันตกที่หน้าผมผมเลยหยิบเบิ่ง
อืมอืม
มันก็เลยเป็นเลขห้า
โอ้
เห็นพอล่างๆผมเลยตีห้าศูนย์
อืม
<laughs> ออกห้าศูนย์อีก
น่ะออกตรงๆความ
ออกหาทุน
แค่น
เกือบสองตัวล่างสองตัวบนนี่
อืม
เมื่อเมื่อหลังมาฝันเอียงกับลูกบัดนี้
โอ้
ฝันเห็นงูครับ
อ่ะ
ฝันเห็นว่าไปหน้าไปหน้าหมู่
เออเออ
บัดนี้หน้าหมู่น้ำมันท่วมมันไร่นา
อืม
เลยว่าพากันอั่นสิพากันไปหาส่องเบิ่งปลา
เออ เออ
บัดนี้ย่างไปไปพ้องู
เออเออ
งูหลาม
อืม
ตัวใหญ่
อืมอืม
ครับ
สีน้ำตาลมันนั่นเลื้อยไป
อืม
ผมเลยบอกหมู่หยุด
อืมอืม
ผมเลยว่าหยุดหยุดหยุดว่าซั่นดอกผมบอกว่าซุเห็นบ่น่ะงูอีหยังน่ะ
เออ
บัดนี้บักในเลยสิจามผมเลยอัดดังมันไว้
อืม
<laughs>
ย่านงูเห็น
เออ
ยานงูเห็นบ่ลูก
ผม บัดนี้บักในมันก็ตด
เออ
ก็ตั้งพูดบัดนี้มันงูเลยงวกมา
เออ
เออ
ก็พากันก็พากันย้านอยู่แต่หั้นหยุดหั้นนะ
เออ
บัดนี้
เออ
พากันถอยบัดถอยผมมันถอยมาเบิ่งไปตำบักโอดบักโอดเลยตกคันเทน่ะก็พากันเลอตายเลยพากัน
อืม เออ
อืม
เลอแล่นหนี
เออ
เออ
อืม
แล่นเข้ามาซื้อเรือนเรือนปู่เฒ่า
อืม
อยู่ทางใต้พัดตนไปเห็นไปเห็นแบบมันแล่นบัดมันเลื่อยเร็วหลายหั้นนะผมเลยหยุดหยุดบัดนี้มันนั่นเลื่อยเข้าเรือน
เออเออ เออ
อืม
ผมเลยว่าหยุดหยุดหยุดสูมันเลื่อยเข้าเรือนแล้วบัดนี้พากันงวกหาพากันส่องหา
เออ
ผัดไปเห็นนั่นข้างบ้านข้างเรือนน่ะมันมีกกโพ
อืมอืม
กกโพมันกกใหญ่
เออ
เห็นงูมันเลื้อยมันเลื้อยขึ้นไป
เออ เออ
บัดนี้มันก็เลยตกลงมาตกลงมามันแนมเห็นนั่นพวกผมผมก็เลยแล่นหนีอีก
เออเออ
เออ
แล่นมาฮอดเรือนบัดไปส่องไปส่องเบิ่งข้างหลังว่ามันตามมาบ่
เออ
ว่ามันตามมาบ่
เออ
ออกไปเห็นงูงูงูขาว
อืม
ตัวน้อยๆแล่นมาอีกแล่นจนตื่น
เออ งวดนั้นมันออกเจ็ดเจ็ดสามเหรอ
ตกใจจนนอนตื่น จนเสด็จเออตอนนั้นตีเป็นอิหยังก่อนลูก
เจ็ดเจ็ด
มันออกเจ็ดเจ็ดมันออกสามเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
สามสามสิบเจ็ด
เออ อ๋อออกเจ็ดเออสามเจ็ด
เออทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าเออแต่คลิปผัดอันตอนนั้นว่ามันเป็นหยังลูกมันงูดน้อยตัวหนึ่งมันกับเลขตีเป็นเจ็ดหนึ่ง
อืมมันออก
แต่ว่าเพิ่นบอกบอกให้บ้านบอกเจ็ดเจ็ด
บอกวัดบาท
เออบอกวัดบ้านเจ็ดเจ็ดกับอันห้าศูนย์
อ
อ่า
เออเพิ่นก็เลยถือ
ืมแต่เสียดายงวดนั้นบ่ได้มาเนาะ
เออเบิด เออนั่นล่ะ
อ๋อ
ที่ไปที่มาของหาศูนย์บาทนี้ฝันจังไหนลูกบาทนี้
งวดนี้ไหม
เอองวดนี้
ฝันว่าฝันว่าไปบ้านแม่
อืม
บ้านโนนสว่างฝันไปผัดเป็นอยู่กลางบ้านได้ย่างอั่นไปวัดย่างไปวัดมันจะมีอั่นวัดย่างไปไปพ้ออั่นปู่ตาบักขาวชีบักขาว
อืม
โอ้
เพิ่น
ที่ปากกาผู้เก่าบ่ลูก
ครับผู้เก่าเลย
มาแล้วบาดนี้
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
แต่หากคิ้วนี่เพิ่นงอกงอกบัดนี้คิ้วน่ะมันงอกแล้วมันเตะมาพี้
โอ้มันย่อยลง
ฮะ
ย่อยลง
อืม
เออคิ้วงอกเงาไหล
โอ
ครับ
เออย่อย้เตะๆลงไปเลย
ครับ
อืม
บัดนี้ผมอั่นก็เลยถามว่าโอ้บ่พ้อโดนแท้ปู่
โอ้
บ่เห็นหน้าจักเทื่อเพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นบ่ว่าง
อืม
ครับ
เพิ่นมาอยู่นี่
อืม
เพราะว่าจั่งว่าเพิ่นก็สิไปอยู่สงกรานต์พู้นล่ะ
อืมอืม
อืม
บัดนี้อั่นแต่หากหม้องข้ามเพิ่นน่ะมันมีพญานาค
โอ
อื
อยู่
้
ม
สองตัวตัวหนึ่งมันเป็นสีรุ้ง
อืม
ข้างทางหนึ่งมันเป็นสีทอง
อ
โอื้
ม
แต่หากมันคือจั่งรูปปั้นนี่แต่หากมันเป็นตัวเดะ
อืม
อืม
บัดนี้ผมก็เลยยืนเว้ากับเพิ่น
อืม
ยืนเว้าเรื่องอั่นนี่ล่ะเว้าเรื่องบ่พ้อกันโดนบัดนี้อั่นตาผมบัดเงือกไปเห็นอั่นพญานาค
ครับ
อืมอืม
บัดยามเกล็ดน่ะ
อืม
ผมเห็นเลข
โอ้
โอ้
เลขอยู่ตัวพญานาคบ่ลูก
ครับ
อืม
เห็นอยู่ตัวสีทองคือตัวสีสายลุง
ตัวสีทองกับตัวสีสัน
เห็นทั้งสองตัวเลย
ครับ
โอ้ที่เด็กทั้งสองตัวเลย
ตัวตัวหนึ่งอะเห็นอยู่หม้องคอ
เออ
เออ
ตัวหนึ่งผัดเห็นอยู่ลำตัว
โอ
เห็นอยู่เก้ล็ด
ฮะ
ตัวหนึ่งผัดเห็นอยู่เกล็ด
เห็นอยู่เกตอยู่น้ำตัว
ครับ
อ่า
ตัวเห็นอยู่ข้อตัวไหนลูก
อืม
เห็นอยู่คออั่นห้าห้าสอง
โอ
สอ้งเห็นอยู่ลำตัวเลยลูก
เห็นอยู่ลำตัวนี่ห้าสาม
โอ้ห้าสองห้าสาม
โอ้
ครับ
โอ้เป็นได้ทั้งบนทั้งล่างบาดนี้
อืม
บ่วงผมอื่นไม่วงไว้ทั้งสองอันนี้เลย
อืม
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 เห็นแต่สองตัวนี่บ่ลูก
ครับ
อืมเห็นหาสองกับหาสาม
แต่ว่า
ครับ
เออแต่ว่าพญานาคสองตัว
ครับ
เออ
สองหลักสองอยู่แล้ว
เออ
ก็สองหาสามแค่นั้น
เออ เออมันเลขสองตัวนี่คือสองหาสามแค่นั้น
เออเราไปสอง
อืม
สามเออเลขสามตัวนี่
หาสามเนาะ
อ่ะเพราะว่าตัวหนึงก็หาสองคนตัวหนึงก็หาสาม
เออ เออ เออขั้นตัดหาออกกับสองหาสาม
อ่ะ
เออ
หรือหาสามสอง
มึงว่าจังไดมีสามตัวบ่ล่ะ
มัน
บ่มี
บ่มี
อืมไปจับใส่ออกก็ได้สองหาสามก็
ตัวเลขสีดำบ่หรือสีไหน
มันเป็นสีทอง
โอ
อืม้
เลขสีทองเดี๋ยวเงียบๆเลย
ครับ
อืม
จับใส่กันก็ไปสองหาสาม
ตรงกับเลขถูกลงไป
โอ้
จุด
มาจุดกับ
อือกับปูญาขอปูขอยาน
ปู่ย่าเพิ่นน่ะ เอาเลขธูปตัวใดก่อนเหรอ
ห้าสองสาม
อ้า
ห้าสองตัวเดียวกันเนาะ
วตรงกันเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ยอ่าตรงกันเลยเลขธูป
เออ ห้าสองสาม
ตรงกันเลยพี่น้อง
อืม
จุดพันจุดทูบเลยหาสองสามสิ
เออ
ห้าสองสาม
อืม
ก็
โอ้ไปฝันนี่บ่คิดเลยบ่ลูก
บ่
คือพ่อบ่เตี้ย
อืมคือพ่อ
บ่
<laughs>
ขึ้นมาพอได้ยังมาตรงกันสิ
คือบ่พ่อเลยอ่ะเพราะว่า
อืม
ตั้งแต่ตรงหมดเนาะ
เออ
ก็หลายมือติ
อืม
ผู้เพิ่นสิไปอยู่พู้นเพิ่นมาหาหมู่ว่าซั้น
โอ้
ฮะ
มาหาหมู่
หมูใส่ละ
หมู่อยู่วัดบ้านแม่ผม
ปูชีปลาขาวน่ะ
ปูปูที่ปะขาวน่ะ
ครับ
โอ้ก็เลยบ่เห็นเพิ่นจักเที่ย
ครับ
โอ้
โอ้ปูชีปลาขาวไปหาหมูเพิ่น
ครับ
หรือเพิ่นสิโอ้ในฝันดับหลาเลยไปพ่อเพิ่น
ครับ
โอ้ปูเอาแล้วพี่น้องอย่าที่ฝันเห็นปูนี่ยามใดไม่เฮหรอกเด้
อ่าได้ทั้งหมดทั้งนางคุณได้แมันบ่
เออ
เออได้ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
งวดนั้น
คืองวดบัญชีพญานาคมาอั่นแล้ว
อ่า
เออ
แตกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
โอ้ยบ่แน่เด้อพี่น้องอย่าที่ได้เฮหรอกเด้
อื ม
อืม
สองหาสามนี่เนาะ
อืม
ว้ายตึมๆแล้ว
อืมอืม
เพราะว่าลืมคือพ่อเลขผู้เพิ่นจุดให้มือแรก
น่ะ
อืม
สองห้าสามเข้ากับบ่คือพ่อเนาะ
อืม
เออ
อื
<laughs> ใส่บุนี่ครับบ่เป็นหยัง
ม
เอาพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
อืม
ตรงกับเลขทูปเพิ่นเลย
เออ
อ่าคือฟันคักฟันเนี่ยแท้
อืม อืม
ใกล้มือเลยเด้มืออื่นกับมือเรียกว่า
ไว้มืออื่นนี่แหล้วอืมเปล่าลงเด้อคลิปบ่ทันดิเออ
มืออื่นกับมือ
อืม
<laughs> เอฟซี
มือ
ถ่ายอยู่
อืม
ทั่วโลกเนาะอืม
มืออื่นกับมือเรียกออกแล้วตัวนี้
เออมือจังซี่ละมือแม่นยังวะมือ
อื
อืม
คักๆเห็นบ่งวดที่แล้วโอ้ยสองตัวบนสองตัวล่าง
ม
เอาให้บักลายกให้เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี ก็ให้ไปยงเบิ่งตัวน่ะตัวน่ะจังชัด
ได้
เอาลงละ
นะพี่น้องเอฟ
เอาตัวใหญ่ดีพี่น้อง
ซี
อ่า
โอ้ชัดแจ๋วเลยงามเลย อืม
อืม
แนวทางของน้องไผ่ เอฟ ซี ล่อตัวประเทศมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม
ตัวเดียวโคโลเลยเนาะ
ตัวตัวเดียวโคโลได้หาสามสองหาสองสาม
บังเอิญเลยอืม เลขธูปให้ก็คือตัวเดียวกันเลยซับกัน
เลขเราบ่เคยหลายตัวจักเทื่อ
อืม
อื
มีบ่บ่หางหนึ่งกับสองหางอยู่เพราะว่าน่ะบอก
ม
มีแค่นี้แล้วเลยอืม
บอกเลขเลขหน่อยตัวความ
อืม
ทุนหน่อยได้แห่นะ
อืม
สำหรับคนทุนน้อย
แม่น
อืม
ฝากไปเป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดสามตัวบ่ต้องเอาหยังหลายตัดอยู่นี่นี่เพราะว่ามันตรงกับเลขธูปตอนละจุดตองวัดว่าซั่น
อืม ครับผม
เลขธูปเพิ่นจุดตองวัดได้ สองอิหยังก็
ห้าสอง
ห้าสองสามบ่
ห้าสองสาม
ห้าห้าสองสาม
หรือหาสามสองนี่ละ
อืม ห้าสามสองนี่แหละอยู่ในสามตัวนี่แหละแต่ว่าบัดนี้พอดีมาจับใส่กันก็ได้ตัวนี้พอดี
เออ
อื
เออ
เลขฝันเมื่อคืนนี่ก็จะเป็นห้าสองกับห้าสาม
ม
โอ้ชัดเจนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หลายคนหลายคนรอ
อืม
ผู้ลางคนจอบจอบ
อืม <laughs> จอบจอบเลยบ่
วาย
แม่น
โอ
จ้อบยามใดสิมาเนาะยามใดสิมาเนาะ
อ่า แต่ว่าไทบ้านนี่ก็คือ เออ
บอกให้บ้านยังลูก
บ่
บ่ทันได้บอก
ว้ายเอฟ
อืมดัง
ซี หูก่อนจ้ะนี่
โอ้
ดังแท้ละงานนี่พี่น้องเอ้ยคนถืออีกเบิดบ้านแท้
เอฟเออ เออ
เออ
อืม
เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่บ่ลูก
ฝันเมื่อคืน
โอ้ย
โอ
เออ
ก็พอแม่นละแม่
้